ข้าจะกลับไปอินเดียแล้ว พวกเจ้าลองพูดสิ่งที่ได้เรียนรู้ ให้ข้าฟังหน่อยสิ หลักธรรมต้องใช้อักษรในการสืบทอดแม้ไม่อาจอ้างอิงได้ทั้งหมดแต่ก็ละทิ้งไม่ได้อันจะทำให้ไขว้เขว เจ้าได้ความรู้แค่ผิวเผินจากข้า
ตามที่ข้าเข้าใจ เหมือนผู้ค้นพบแล้วซึ่งสัจธรรม เมื่อรู้แจ้งเห็นจริง ก็ไม่ปรารถนาอื่นใดอีก และไม่ต้องการค้นพบอีก
เจ้าเข้าใจได้ลึกซึ้งกว่าหน่อยแต่ก็ได้เพียงเนื้อหนังของข้าเท่านั้น
ลมฟ้าฝนไฟไร้แน่นอน สิ่งที่ตาดูหูฟังลิ้นสัมผัส ก็ใช่ว่าแน่แท้ โลกนี้จึงไม่มีสิ่งใดยั่งยืน
เจ้าก็ได้เพียงกระดูกของข้าเท่านั้น เจ้าละหุยเกอว่ายังไง ต้องอย่างนี้สิ นับว่าเข้าถึงเจตนารมณ์ของข้า
ผู้รู้ไม่พูด ผู้พูดไม่รู้